DMG เปิดตัวหนังสือ เผยการฝึกพลังภายใน เพื่อดูแลสุขภาพสู่การค้นพบหมอที่ดีที่สุดในตัวเอง สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิรา ดมยาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่อาคารอมรินทร์พลาซ่าค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานแถลงข่าวเปิดตัวหนังสือทำง่ายหายป่วยด้วยพลังชีวิตค่ะ ซึ่งเป็นการฝึกพลังงานภายในนะคะ โดยเป็นการรักษาสุขภาพค่ะ แต่จะมีวิธีการยังไงเนี่ยไปตามด้านในกันค่ะ สำนักพิมพ์ DMG แถลงข่าวเปิดตัวหนังสือทำง่ายหายป่วยด้วยพลังชีวิต ผลงานชิ้นล่าสุดของนายแพทย์วิโรจน์ การวิจิตรผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์ โรงพยาบาลนครธน ผู้มีองค์ความรู้ทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์ทางเลือก ซึ่งปัจจุบันคุณหมอเป็นผู้นำแพทย์ทางเลือกมาใช้ประกอบกับการรักษา และยังมองว่ามนุษย์เราสามารถเป็นหมอรักษาตัวเองได้ ด้วยการใช้พลังงานบำบัดหรือชี่ค่ะ ตอนนี้นะคะขวัญอยู่กับดรวิโรจน์ การวิจิตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หนังสือทำง่ายหายป่วยด้วยพลังชีวิตเนี่ยมีวิธีการยังไงบ้างคะในหนังสือเนี่ยมีคำแนะนำอะไรที่สำคัญบ้างคะ
หนังสือเรื่องนี้คือจะเน้นเรื่องของการทำพลังบำบัดครับ คือทำงานในเราถึงจะดึงพลังงานบวกที่ดีเข้ามาสู่ตัวเรา ป้องกันพลังงานลบ และก็หมุนพลังภายในเราเนี่ยให้มันสามารถวิ่งวนได้ดีที่สุดนะครับ อันนี้คือการเป็นการฝึกเรื่องของพลังงานครับ
สำหรับหนังสือทำง่ายหายป่วยด้วยพลังชีวิตนะคะ ก็มีเนื้อหาที่อ่านง่ายค่ะสำหรับผู้ที่ต้องการฝึกศาสตร์เกี่ยวกับพลังบำบัดนะคะ อย่าลืมค่ะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะ รายการใน Society นะคะ จะพาคุณผู้ชมค่ะ ไป Society กันแบบนี้ตลอดเวลานะคะ และสำหรับคราวหน้าค่ะ ขวัญจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหนก็ห้ามพลาดค่ะ วันนี้ขวัญต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ